สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้วิธีการหาหรมหรือว่าหารร่วมมากไปพร้อมๆกันนะคะ ไปกันเลย ก่อนอื่นนะคะเราก็มาทำความรู้จักกับคำว่าหรมกันก่อนนะคะว่าคืออะไร หรมนะคะก็ย่อมาจากหารร่วมมากนะคะ ก็คือจำนวนเต็มที่มากที่สุด ซึ่งหารเลขในกลุ่มนั้นทั้งหมดได้ลงตัวนะคะ ซึ่งกลุ่มเนี่ยก็คือเลขตั้งแต่ 2 จำนวนขึ้นไปนะคะ หรืออาจจะกล่าวได้ว่าหรมเนี่ยคือจำนวนเต็มที่มากที่สุดที่เป็นตัวประกอบร่วมนะคะของจำนวนเหล่านั้น ซึ่งวิธีการ หาหรมนะคะก็มีทั้งหมด 2 วิธีนะคะ ก็คือวิธีที่1นะคะจะเป็นการแยกตัวประกอบนะคะ วิธีที่ 2 ก็จะเป็นการตั้งหารสั้นนะคะ ขั้นตอนของการแยกตัวประกอบนะคะ ก็จะมีหลักๆอยู่ 3 ขั้นตอนนะคะ ขั้นตอนที่ 1 ก็คือให้เราแยกตัวประกอบนะคะ ของจำนวนทุกจำนวนที่ต้องการจะหานะคะ ต่อไปก็ขั้นตอนที่2นะคะ พอเราได้ตัวประกอบแล้วนะคะ เราก็เลือกตัวประกอบร่วมนะคะ ของจำนวนทั้งหมดออกมานะคะ เสร็จแล้วขั้นตอนที่3นะคะ เราก็นำตัวประกอบร่วมนะคะ ที่เราได้จากขั้นตอนที่2นะคะ มาคูณกันนะคะ ก็จะได้เป็นค่าของหรมนั่นเองนะคะ อย่างตัวอย่างข้อนี้นะคะ จงหาหรมนะคะของ 18 และ 45 ขั้นตอนที่ 1 เลยนะคะ แล้วก็แยกประกอบของจำนวนทุกจำนวนที่ต้องการหานั่นก็คือ 18 แล้วก็ 45 นะคะ ซึ่ง 18 นะคะ เราก็แยกตัวประกอบออกมาได้ดังนี้นะคะ นั่นก็คือ2คูณ3คูณ3นะคะ ส่วน 45 นะคะ เราก็แยกตัวประกอบออกมาได้เท่ากับ3คูณ3แล้วก็คูณ5นะคะ ต่อไปก็เป็นขั้นตอนที่2นะคะ ก็คือเลือกตัวประกอบนะคะ ร่วมของจำนวนทั้งหมดออกมา ซึ่งเราจะเห็นว่าตัวประกอบร่วมนะคะ ที่มีเหมือนกันของจำนวน 18 กับ 45 นั่นก็คือ 3 และก็ 3 นะคะ เหมือนใน วงที่เราวงไว้ให้นะคะ ต่อไปก็ขั้นตอนที่3นะคะ เราก็นำตัวประกอบร่วมนะคะ ที่ได้จากขั้นตอนที่2เนี่ยมาคูณกันนะคะ นั่นก็คือ3คูณ3นะคะ เท่ากับ 9 เพราะฉะนั้นหรมของข้อนี้นะคะ ก็คือ 9 นั่นเองนะคะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะคะที่2นะคะ ก็คล้ายๆกันกับข้อเมื่อกี้เลยนะคะ ตัวอย่างก็คือจงหาหรมของ 36 และ 60 เหมือนเดิมเลยค่ะ ขั้นตอนที่1นะคะ เราก็แยกตัวประกอบของทุกจำนวนออกมา ซึ่งตัวประกอบของ 36 เราก็จะได้เท่ากับ2คูณ2คูณ3คูณ3นะคะ ตัวประกอบของ 60 นะคะ ก็จะเป็น2คูณ2คูณ3คูณ5นะคะ เสร็จแล้วก็มาขั้นตอนที่2นะคะ เราก็มาเลือกนะคะ ตัวประกอบร่วมของจำนวนทั้งหมด เราก็จะได้ ตัวประกอบร่วมก็คือ 2 2 แล้วก็ 3 นะคะ ต่อไปขั้นตอนที่ 3 นะคะ ก็นำตัวประกอบร่วมที่ได้นะคะ จากข้อ 2 นะคะ มาคูณกันนะคะ เราก็จะได้หรมของข้อนี้นะคะ เรานั้นเพราะฉะนั้นเราก็เอา 2 นะคะ มาคูณกับ 2 แล้วก็คูณกับ 3 นะคะคำตอบก็คือ 12 นะคะ เพราะฉะนั้นหรมของ 36 และ 60 ก็มีค่าเท่ากับ 12 ค่ะ ส่วนวิธีที่2นะคะก็เป็นวิธีการตั้งหารสั้นนะคะ ก็จะทำได้นะคะ โดยการหาตัวร่วมนะคะที่สามารถหารจำนวนนับเหล่านั้นนะคะ ทุกจำนวนได้ลงตัวไปเรื่อยๆนะคะ จนไม่มีจำนวนนับใดนะคะ นอกจาก1นะคะ หารจำนวนนับเหล่านั้นทุกจำนวนได้นะคะ แล้วก็จะนำตัวหารทุกจำนวนมาคูณกันนะคะ อย่างเช่นตัวอย่างข้อนี้นะคะ จงหาหรมนะคะของ 72 และ 90 นะคะ วิธีทำนะคะก็คือเราก็ตั้งหารสั้นนะคะ โดยเอา 72 แล้วก็ 90 มาตั้งนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ เราก็ต้องดูก่อนนะคะ ว่าสูตรคูณแม่ไหนนะคะ ที่สามารถหาร 72 กับ 90 ลงตัว อันดับแรกนะคะ เราก็เอา 2 มาหารนะคะ 2 หาร 72 นะคะ ได้เท่ากับ 36 นะคะ 2 หาร 90 ได้เท่ากับ 45 นะคะ ต่อไป เราก็ หานะคะตัวประกอบนะคะ มาหาร 36 กับ 45 นะคะ โดยต้องหารให้ลงตัวทั้ง 2 จำนวนนะคะ ซึ่งเราจะใช้ 3 ในการหารนะคะ3 หาร 36มีค่าเท่ากับ 12 นะคะ 3 หาร 45 นะคะ มีค่าเท่ากับ 15 นะคะ พอนะคะ ตัวตั้งเราเหลือ 12 กับ 15 แล้วนะคะ ยังสามารถหารต่อได้อีกนะคะ นั่นก็คือสูตรคูณแม่ 3 นะคะ เราก็เอาสูตรคูณแม่ 3 นะคะ มาตั้งหารนะคะ3คูณ4ได้เท่ากับ 12 นะคะ3คูณ5ได้เท่ากับ 15 นะคะ ตัวตั้งเราก็จะเหลือ4แล้วก็ 5 นะคะ ซึ่งก็ไม่มีตัวประกอบใดนะคะที่หาร 2จำนวนนี้ลงตัวแล้วนะคะ นอกจาก 1 เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องเอาตัวหารทั้งหมดนะคะ มาคูณกัน เราถึงจะได้ คำตอบของหรมข้อนี้นะคะ นั่นก็คือเอา 2 มาคูณ 3 คูณ 3 นะคะ ได้คำตอบเท่ากับ 18 นะคะ เพราะฉะนั้นหรมของ 72 แล้วก็ 90 เท่ากับ 18 นะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างข้อสุดท้ายแล้วนะคะ มีจำนวนทั้งหมด 3 จำนวนนะคะ ก็ทำเหมือน ตัวอย่างที่ผ่านมาเลยนะคะ ตั้งหารสั้นเหมือนกันเลยนะคะ อันนี้ตัวอย่างก็คือจงหาหรมของ 24 36 แล้วก็ 60 นะคะ วิธีทำก็เหมือนเดิมเลยค่ะเอา จำนวนนะคะมาตั้งนะคะหารสั้นนะคะก็คือ24 36แล้วก็60สูตรคูณแม่2นะคะที่เราจะใช้หารนะคะ ตัวประกอบแรกนะคะก็คือ2นะคะ2หาร24ได้12 2หาร36ได้18นะคะ2หาร60ได้เท่ากับ30นะคะ ยังมีตัวประกอบ อื่นอีกนะคะที่สามารถหาร12 18แล้วก็30ลงตัวนั่นก็คือ แม่2นะคะแล้วก็เอา2มาหารอีกรอบนะคะ2หาร12ก็เหลือ6นะคะ2หาร18ก็เหลือ9นะคะ2หาร30ก็15นะคะ ต่อไปนะคะตัวตั้งเราก็จะเหลือ6 9แล้วก็15ยังมี ตัวประกอบนะคะที่สามารถหาร6 9แล้วก็15ลงตัวอยู่อีกนะคะนั่นก็คือแม่3ใช่ไหมคะเราก็เอา3มาตั้งหารนะคะ3หาร6ก็ได้2 3หาร9ก็ได้3 3หาร15ก็ได้5เพราะฉะนั้นตัวตั้งเราจะเหลือ2 3แล้วก็5นะคะซึ่งก็ไม่มีตัวประกอบใดนะคะหรือแม่สูตรคูณใดนะคะมาหารทั้ง3ตัวตั้งนี้ได้ลงตัวแล้วนอกจาก1นะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะได้คำตอบของหรม.ข้อนี้แล้วนะคะโดยการนำเอาตัวหารมาคูณกันนั่นก็คือ2คูณ2คูณ3เหมือนในวงเล็บเลยเห็นไหมคะเพราะฉะนั้นหรม.ของ24 36และก็60นะคะ ก็มีค่าเท่ากับ12นะคะ ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับ วิธีการหาหรม.นะคะ ก็สุดท้ายนี้นะคะก็ ขอขอบคุณนะคะทุกคนที่ ดูนะคะตั้งแต่ต้นจนจบนะคะยังไงก็ฝากกดไลค์นะคะกด Subscribe ให้ด้วยนะคะวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ